สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับมาเจอกันในคลิปที่2นะครับผมกับแนวทางเลขเด่นตารางนะครับในโค้งสุดท้ายนะครับ งวดประจำวันที่ 19 มีนาคม 2566 นะครับผม ก็เมื่อวานนี้ในโค้งสุดท้ายของเรามาแค่เลขตารางนะครับพี่ๆต้องขอโทษจริงๆนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกเนาะนะครับถ้าเกิดใครชอบตารางมองที่ตารางใครชอบในตัวที่ผมเจาะนะครับก็ตามผมได้นะครับแต่เมื่อวานนี้ ตัวเจาะไม่มาเลยนะครับผม นะครับไม่น่าเชื่อนะครับให้2ตัวเด่น ให้2ตัวเด่นไม่มาเลยนะครับผมแต่ว่าเลขตารางนั้นมา2คู่นะครับเนาะ ก็ผลที่ออกเฉพาะกิจนะครับ7 4 7 4 1 กับ26นะครับของเราไม่มีนะครับ เนาะมีแต่ 2 กับ 1 แต่ไม่มีตัวประกบคู่นะครับส่วนในรอบพิเศษนะครับ292 กับ 19 ของเรานี่เลขตารางนะครับเข้าไปที่ 19 นะครับผมแล้วก็ 92 นะครับ ถ้าใครจับเลขในตารางนะครับ ส่วนแนวทางผมไม่มานะครับพี่ต้อง ขอโทษจริงๆนะครับ ส่วนในรอบปกติเนาะ570 กับ 44 ของเราไม่มีนะครับ VIP นะครับ686 กับ 89 นะครับผมอันนี้ก็ ไม่มีนะครับพี่ๆเนาะก็ สรุปแล้ว มาแค่เลขตารางนะครับ2คู่นะครับ92 กับ 19 นะครับพี่ๆต้องขอโทษจริงๆเนาะ3ตัวก็ผิดแต้มเดียวนะครับ ในรอบพิเศษ ส่วนแนวทางวันนี้นะครับขอแก้ตัวก็แล้วกันนะครับขอแก้ตัวนะครับผม ขอแก้ตัวจากเมื่อวานนี้ก็แล้วกันสลับในเลขเด่นตารางนะครับก่อนไปรับชมนะครับขอฝากบ้านขุมทองนาคาด้วยนะครับผมท่านใดที่สนใจเนาะยังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับกำลังมองหาบ้านเสี่ยงโชคไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับก็จะเจอบ้านคุ้มทองนาคานะครับผม ก็แนวทาง เลขตารางวันนี้นะครับที่ผมจะให้ไปก็จะมีเลข5นะครับ เลข9เลข8เลข0เลข1เลข2นะครับผม ก็ใครไม่ชอบที่ผมจับคู่ให้นะครับลองมองเลขตารางไว้เลยนะครับเนาะ ลองมองเลขตารางไว้เลยนะครับ เพราะว่าก็มาบ่อยนะครับตัวไหนที่ผมไม่จับให้เนาะ แต่ว่าเลขเด่นนะครับเลขวิ่ง รูดวันนี้ในโค้งสุดท้ายผมให้วิ่งไปที่1นะครับสายรูดผมให้ไปที่เลข2นะครับได้เลขพี่น้องนะครับผมโค้งสุดท้าย ประกบคู่ก็จะมี10 15 18 19นะครับผม20 25 28แล้วก็29นะครับผม ตัวเน้นนะครับก็จะเป็น 2 เนาะเลขตาราง 2 แล้วก็ 1 นะครับก็ใครชอบก็ลองจับวินดูได้นะครับ2ตัว3ตัวเนาะ ส่วนในตัวเน้นตัวเจาะนะครับ ก็จะมี 10 18 25 29 นะครับผม เนาะ10 25 18 29นะครับตัวเจาะ3ตัวผมให้ไปที่เลข8นะครับ810นะครับผม825นะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมคำเตือนนะครับพี่ๆเนาะชื่นชอบแนวทางตัวเลขค่อยตามนะครับเพราะว่าตัวเลขนะครับทำจากสูตรคำนวณนะครับมีหลุดแล้วก็มีเข้านะครับพี่ๆท่านใดชื่นชอบค่อยตามนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณกำลังแรงใจจากพี่ๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้แอดนะครับผมผิดพลาดประการใดนะครับผมต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆนะครับผมเนาะ ขอให้เฮงปังๆกันทุกคนนะครับสำหรับแนวทางวันอาทิตย์สำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ